ครับผมสวัสดีครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผมก็เป็นการ test นะครับ อันนี้กับบ้านป้าตอนนะครับผม พ่ออำเภอบัวใหญ่นะครับผม อายกเทียน้องป่าสูงๆเลย เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีก ความสูงนะครับผม ขึ้นครับบีบสุดเลยสุดเลย สุดยัง สุดไปเดี๋ยวกัน เบอร์19 17ใบมีดมั้งครับ ยกใบมีดมั้ง ลืมขันสิผมมาแล้วขันบ่ลืมมันเป็นก้อนหนึ่งวะ ต้องมีตัวลืมเป็นตัวละ เอาใบมีดนะครับผม โอเคครับพานครับตัวนี้เป็นระบบแกนนะครับ control กะเท่าไหร่ครับ control เท่าไหร่เนี่ย control เนี่ย3 หุ่น 1แกนนะครับผม ยังผ่านหลังนะครับ โอเคนะครับผม ต่อไปจะเป็นการยกป้อยผ่าเขียวนะครับ ลืมขันน็อตนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า45แรงนะครับ เบื้องความสูงครับผม สัตว์เลยป๋าสัตว์เลยสุดเลย เอาลงไหมเอาลงไหม ลงลง ขึ้นครับ FC ท่านใดสนใจนะครับผมก็โทรสอบถามนะครับ 0926811471 นะครับผม เคลื่อน โอเคปล่อยนะครับปล่อยผาปล่อย โอเคครับผม ปลดผาเขียวปลดผาเขียว เป็นหยัง
ขาดแล้ว
เสียขาดเตี๋ย <laughs>
ดึงปากเชี่ยว
เป็นการยกเทสเนาะครับผม ปล่อยผ่าปลดผ่าเนาะครับ อันนี้ก็อยู่บ้านป่าตอนเนาะครับผม ดับเครื่องนะ ดับเครื่องเนี่ย เอาละครับ นี่เนาะครับ FC ครับผม นี่คุณหนาแล้วครับ ไอเป็นยังไงเนี่ยครับ นี่อันเห็นแล้วครับผม
โอ้ ดีดีดี
ราคาได้ครับ
ราคาครับ พอปานใดดอก พอเฮ็ดอยู่
ครับ ชิ้นงานก็โอเคนะครับเนาะ
เออ ชิ้นงานก็ดี
มาตรฐานนะครับ
มาตรฐาน ครับผม มาตรฐาน
ขอบคุณครับ คุณนาอยู่บ้านป่าตอนนะครับผม ซื้อบ้านได้ครับนี่
เออ หำ เขาเอิ้นเฒ่าหำละ
ครับผม นี่นะครับ ตัวแรกของป่าตอนครับตัวนี้
ตัวที่แรก
ครับผม ครับ สู้ๆกันมันเรื่อยๆครับผม
ครับ ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ตัวนี้ซอยมันซะก่อน ครับ แต่ว่าบาดนี้คัน